สวัสดีครับเกษตรตามฝันครับผมพี่น้องครับตอนนี้ก็สิเข้าสู่หน้าแล้งนะครับ ระดับน้ำในป่าบัวของผมนี่ก็จะลดลงนะครับ แต่ว่าผมก็สิบ่เติมน้ำใส่ดอกเพราะผมสิจับปลานะครับ ปลาที่อยู่ในนาบัวของผมนี่สิมีหลายแห่งนะครับ บ่ว่าจะเป็นปลาธรรมชาติหรือว่าปลาปล่อยนะครับ จากประสบการณ์ที่เลี้ยงปลามาหลายๆปีนะครับ อยู่ในป่าบัวนี่ ฮู้เลยนะครับเพราะน้ำบกนี่ นกสิลงครับว่าจะเป็นนกเจ้านกกระย่างมันสิมาลงกินปลานะครับ พี่น้อง ครับผมโดยเฉพาะพอบัวมันยุบลงแล้วนะครับ มันก็สิเป็นน้ำโล่งๆนี่แห้งมากเลยนะครับ ก็มีสองทางครับผมเลือกอย่างแรกคือสูบพี่น้อง ครับผม อย่างที่สองนะครับ คือว่าถ้าอยากให้มันบกอีกนะครับ มันก็ต้องมีสิ่งนี้ด้วยพี่น้อง สิ่งที่เรียกว่าเฮอะนะครับ ผมเฮอะนี่คือเป็นหม่องที่เอาไว้ให้ปลาหลบซ่อนตัวนะครับบ่ให้นกมาเห็นปลานะครับ เขาจะได้บ่ลงมากิน ครับผมพี่น้อง เฮอะนี่เฮาสิเฮ็ดไว้หม่องที่ น้ำเลิกที่สุดของบ่อนะครับ ของผมก็คือบริเวณนี้นะครับ การทำก็บ่เฮ็ดหยังยากนะครับ ก็คือเอา ง่าไม้นะครับ ผมมากองรวมๆกันนะครับ ผมพี่น้อง เพื่อให้ปลามาหลบซ่อนนะครับ อันนี้ก็เป็นภูมิปัญญานะครับ ในการป้องกันนกกินปลานะครับ พี่น้อง ครับผม ก็ บ่มีหยังหลายเด้อครับ พี่น้องสำหรับคลิปนี้จบไว้ส่ำนี้ครับ สวัสดีครับ